สวัสดีครับทุกคนสำหรับ Palworld การ Update ในครั้งนี้ Palworld Feybreak น่ากลับมาเล่นไหม ตามชื่อคลิปเลยเนาะก็สำหรับผมนะ การกลับมาเล่นในครั้งนี้ของผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันคุ้มว่ะ คุ้มกว่าครั้งที่แล้วที่เป็นซากุระผมว่าโดยมากเนี่ยผู้เล่นที่ได้เล่น Palworld เนี่ยน่าจะเล่นกันตั้งแต่ตอนเปิดใช่ไหมตอนประมาณต้นปีที่ผ่านมา ตอนนั้นเนี่ยปัญหาเกมมันเยอะมากเลยเว้ยคือแบบบั๊กเยอะปัญหาแบบ lag เอย optimize ไม่ดี โอ้โห คือแบบพูดเลยว่าปวดหัว แต่เกมแม่งสนุกเว้ย คือถ้าเรื่องแบบการ optimize เกมอะไรเงี้ย เชี่ยแม่งโคตรแย่เลยเว้ย แบบโอ้โหปวดหัวโดยเฉพาะผมที่เปิดเซิร์ฟให้เพื่อนๆเล่น แต่เกมมันสนุกเว้ย เกมมันจะบั๊กขนาดไหน เราก็เล่นต่อ แล้วพอผ่านไปใช่ไหม ก็ตอนนี้สิ้นปีแล้วครับ คริสต์มาสมี Update มาใหม่ Feybreak กลับมาเล่นบอกเลยว่า เชี่ยนี่แหละ คือเกมมันพร้อมแล้วเว้ย แก้บั๊กแล้ว หรือว่าอะไรหลาย ๆ อย่างที่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมัน อะไรวะทำไมมันมีปัญหาแบบ Pal เดินไปทำงานไม่ได้ เดินติดนู่นติดนี่ไม่ยอมทำงานอะไรเงี้ย ปัญหาเหล่านั้นอะหายไปเว้ย คือแบบว้าว คืออะไรก็ตามที่เราบ่นไปอะหรือว่ารู้สึกว่าหงุดหงิดเวลาเล่นอะเขาแก้หมดเลยเว้ยแทบจะทั้งหมดอะผมแบบเฮ้ยเชี่ยของจริงว่ะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเกม perfect แบบอุ้ยไม่มีบั๊กนะ <laughs> เออมันยังมีบั๊กอยู่เว้ย เรื่องบั๊กเรื่อง Update เรื่อง optimization เรื่องเกี่ยวกับ performance เนาะเอาเป็นว่ามันดีขึ้นเยอะครับสำหรับใครที่เคยเล่นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมัน lag Pal มันอะไรเงี้ย ไม่ต้องห่วงครับ ถ้าคุณกลับมาเล่นครั้งนี้ ประสบการณ์ที่คุณจะได้เล่นน่ะจะดีแน่นอน เพื่อนๆหรือว่าคนดูคนไหนที่มีปัญหาแบบตอนต้นเกมแล้วอุ้ยแบบพี่ผมโคตร pain เลยก็มาแชร์กันได้ อย่างเช่นของผมก็เป็นผมสร้างบ้านครับ บ้านสวยมากบ้านแบบ 3-4 ชั้นอ้าว Pal เดินขึ้นชั้น 3 ไม่เป็น เดินไปทำงานไม่ได้ ผมแบบอ้าวเชื่อกูอุตส่าห์ทำบ้านสวย บ้านใช้ไม่ได้ จบครับคือตอนนั้นหงุดหงิดมากได้ระเบิดบ้านทิ้งบ้านที่ผมแบบลงน้ำลงแรงสร้างมาทั้งคืนอ่ะเออต้องระเบิดบ้านทิ้งครับ แล้วสำหรับใครที่อยากเล่นกับเพื่อน แล้วเคยมีปัญหาไหมแบบเฮ้ย host ไม่ on ว่ะ ต้องรอมัน on ต้องรอมันตื่นอีกโอ้ยอยากเล่นแล้วว่ะทำไมเราไม่เปิดเซิร์ฟ24 ชั่วโมงมาเลยล่ะ sponsor ของเราในวันนี้ครับ Visper Host บริการเช่าเปิดเซิร์ฟ Palworld เสถียรคุณภาพสูง เริ่มต้นเพียงแค่ราคา 330 บาท ออนไลน์ได้ 24 ชั่วโมงเลย โดยที่เซิร์ฟเวอร์เนี่ยเป็นเซิร์ฟเวอร์ในไทยครับ เพราะงั้น ping น้อยแน่นอนไม่มีกระตุก ทาง Visper Host เนี่ยเขาใช้ SSD ครับ เพราะงั้นเร็วแน่นอนสำหรับใครที่สนใจที่จะใช้บริการ สามารถเข้าเว็บไซต์ในลิงก์ description ได้เลยครับ ผมจะแปะไว้ให้ด้านล่าง ทาง panel ของ Visper Host เนี่ยใช้ง่ายแล้วก็สามารถ customize ได้อิสระมาก ๆ เลย ลง mod ยังได้เลยสำหรับ panel นี้ เพราะงั้นสำหรับใครที่สนใจจะเปิดเซิร์ฟ Palworld ก็ลองไปใช้บริการ Visper Host ได้ครับ ขอบคุณ Visper Host ที่ sponsor คลิปนี้ด้วย เราไปดูคลิปของเรากันต่อเลยดีกว่าสำหรับตอนต้นเกมมันจะไม่ได้ต่างไปจากตอนก่อนหน้านี้แหละครับ ก็คือ gameplay จะคล้ายๆเดิมแหละ อาจจะมีหลาย ๆ อย่างที่เป็น quality of life ที่ทำให้เล่นง่ายขึ้น อย่างเช่น เราไม่จำเป็นที่จะต้องออกไปขุดแร่เหมือนสมัยที่เราเล่นแรก ๆ ละ มันมี station มันมีฟาร์มเหมืองแร่ในบ้านเลยก็คือ แทนที่เราจะต้องออกไปขุดแร่ด้านนอก เราก็ทำฟาร์มแร่ในบ้านได้เลย แล้วด้วยความที่กลับมาเล่นใช่ไหมเราเคยเล่นไปแล้วครั้งหนึ่งครั้งนี้ผมก็เลยลองปรับตัวคูณครับ ตัวคูณเนี่ย ถ้าคุณกลับมาเล่นผมแนะนำให้ปรับเยอะๆไปเลยก็ได้ เพราะว่า content ที่เราเคยเล่นแล้วเนี่ย มันจะได้ไม่ต้องกลับไปแบบ grinding ใหม่อีกรอบหนึ่งเพราะมันน่าเบื่อเนาะการที่เราเล่นแบบของเดิมๆซ้ำๆอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ยก็แทนที่จะใช้เวลาเล่นเป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์เราก็สามารถเล่นไปถึง progression ที่เราเคยเล่นเนี่ยได้ภายในวันถึง2วัน
ฮะ โอเคโอเคโอเค
แล้วไหนๆก็ไหนๆละ เรามาทัวร์กันเลยดีกว่าว่าใน Update ครั้งนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง ก็ผมจะมาเริ่มด้วยที่เทคโนโลยีแล้วกันว่ามีอะไรบ้างในการ Update ครั้งนี้ ก็ไอ้เจ้า Pal Dressing เนี่ยคือ skin ครับ มันมีมาตั้งแต่ตอนครั้งที่แล้วแล้วล่ะ ที่เป็น Update ซากุระเนาะเขาเอา skin Pal เข้ามาครับ ก็นี่ก็จะมีตามนี้เลยให้ดูได้นี่ เดี๋ยวผมขยับไปอยู่ด้านขวาบนดีกว่า นี่ มันมีเปลี่ยน skin ชิลเลต เปลี่ยน skin หลาย ๆ ตัว เราสามารถเปลี่ยนได้เลย ตรงนี้ ไม่ต้องเติมซื้อเพิ่มนะ ก็คือ skin ฟรีครับ และ Update ทุกอย่างที่เขา Update ให้เนี่ย เป็น Update ฟรี <laughs> นี่อันนี้ก็เป็นพวก Update แบบ skin ใหม่ทั้งหลาย กดปุ๊บ มันจะต้องเลือกตัวฮะ ว่าจะใส่ skin ให้ตัวไหน ผมน่าจะมีนะ Shadowbeak นี่ มี Shadowbeak อยู่ กดเข้าไป ปึ๊บ นี่มันก็จะเปลี่ยน skin Shadowbeak ประมาณนี้ เดี๋ยวเอา skin Shadowbeak ออกมาให้ดู Shadowbeak นี่ก็จะเป็น Shadowbeak สีขาว น่ารักนะ มี Crow Zero ที่เหมือนทันจิโร่ มีฟอสตาเลียนอีกแบบด้วยก็นั่นแหละครับสำหรับ skin ต่อไประหว่างทางผมจะพยายาม cover Update ที่เป็น Update ตั้งแต่ตอนเปิดต้นปีเลยนะ ก็คือตอนเดือนต้นปีเนาะ ที่ Update ใหม่เข้ามาก็จะมีพวก lockpick สำหรับเปิดกล่องเนาะซึ่ง ผมว่ามันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ มีกุญแจแล้วเราก็ใช้กุญแจได้ มีแหวนแหวนที่ทำให้ Pal เนี่ยเลือดไม่ลดไปต่ำกว่า0ไปต่ำกว่า1สิ ค่อยๆตามเลเวลไปเนาะต่อไปก็นี่ครับ Pal Labor Laboratory อันนี้เป็นของใหม่ที่เพิ่งมา Update ของ Feybreak ครั้งนี้ มันคือไอ้เจ้าตัวนี้ครับ มันจะเอาไว้ทำให้อัปเกรด efficiency ของ Pal แบบเผาไฟเร็วขึ้น craft ของเร็วขึ้น อะไรอย่างงี้ ซึ่งผมมองว่าเออดีว่ะ มันมีอะไรให้ทำเพิ่ม ก็มีแบบทำให้มีโอกาสได้แร่มากขึ้น เผาเร็วขึ้นอะไรอย่างงี้ปลูกผักเร็วขึ้น ก็ประมาณนี้เจ้าเครื่องนี้ ต่อไป ตะกี้เราถึงเลเวล 20 เนาะมีนี่ด้วย ให้ Pal ขึ้นไปวิ่งแล้วมันจะปั่นไฟให้ตะกี้เวล 20 ต่อไปเวล 22 นี่ flea market ครับ flea market เนี่ยอันนี้คือขายของได้สำหรับคนที่เล่นเป็นเซิร์ฟเนาะก็สามารถซื้อของขายของได้อุ้ยอะไรวะนะซึ่งเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะขายอะไรอย่างเช่นเอ๊ะนี่สมมติผมจะขายคิซึนตัวใหม่แลกกับเงินนี่เราก็เซตของราคาอะไรอย่างนี้ได้เราก็สามารถเซตราคาเป็นของแบบนี้ได้ แล้วคนก็มาซื้อมีทั้ง Pal แล้วก็มีทั้ง item เลยสามารถเซตได้ แล้วถ้าสังเกตดูดีๆมันจะบอกว่าบางอย่างเนี่ยเราต้อง development ก่อน development เนี่ยคือเราต้องไป research ของไว้20อันนี้เรามันจะล็อกหรือบางอย่างที่เป็นพวก item ด้านขวาเนี่ยมันจะบอกว่าให้เราไปจัดการ tower ก่อนถึงจะสร้างได้เนี่ยอย่างเช่นเหมืองซัลเฟอร์ที่หัวผมบัง อย่างเช่นพวกตัวซัลเฟอร์อะไรแบบเนี้ยเราจะต้องไปตีเสาแต่ละเสาก่อนมันก็จะบอกว่าให้ตีเสาไหนเนาะนี่ถ้าเรายังไม่ได้ตีเราก็จะ craft ไม่ได้ซึ่งก่อนหน้านี้ก่อน Update ครั้งนี้มันไม่มีแต่พอมีแล้วมันดีแฮะมันทำให้เราไม่ skip content อ่ะเอ้ยซึ่งไอ้เหมืองในบ้านเนี่ยชีวิตดีครับไม่ต้องออกไปขุดแต่ถ้าเรารีบก็ต้องออกไปขุดอยู่ดีนะมันได้เร็วกว่าแล้วก็จะมีพวกปืนใหม่เต็มไปหมดเลยนี่SMG นี่ไม่เคยมีเนาะอันนี้อันใหม่มี Anti Gravity Belt อันนี้ทำให้กระโดดสูงขึ้นมีดาบเมียวเมอร์ที่เป็น Update คู่กับ Terraria เนาะอันนี้เขา co กับ Terraria โอ้ยโลโก้ดับโลโก้บังขออนุญาตครับ <laughs> มีธนูใหม่มา Compound Bow แล้วก็มีโมดูลครับโมดูลเนี่ยคือทำให้เราสามารถจับ Pal ได้ง่ายขึ้นมันคือ up level บอล1ขั้น นี่เราสามารถเลือกได้เป็นปลา curve มี sniper อะไรอย่างนี้เดี๋ยวลอง craft ให้ดู มาช่วยครับเนี่ยคือ Pal อ่ะมันวิ่งมาทำงานได้ดีขึ้นเยอะเลยเว้ยคือก่อนอันนี้แบบบางทีแบบเอ้ยทำไม Pal ไม่วิ่งมาทำงานวะหรือถ้า Pal ไม่สามารถวิ่งมาทำงานได้มันจะทำงานจากระยะไกลครับแบบ wireless sphere module เราก็จะปา Pal sphere ได้ไกลขึ้นถ้าเรามีเจ้านี้ปาบอลเหลืองแล้วกันเขียวก็ได้นี่ฮึบ เนี่ยปาบอลไกลมากหรือ late game ก็จะมี homing module แบบปาแล้วมันติดตาม <laughs> หลังจาก SMG หลังจากอันนี้ก็จะมีพวกนี่ summoning นี่เป็น content end game ครับคือเราต้องไปหาหินมาแล้วก็สามารถ summon ตัวนี้ได้ที่แท่น summon คือเราต้อง craft แผ่น summon มาก่อนแล้วก็เอาไปใช้ที่เสานี้อย่าทำในบ้านนะบ้านแตกมี item ใหม่อย่างเช่นระเบิดท่าต่างๆก่อนอันนี้ไม่มีอันนี้เพิ่ง add เข้ามามีนี่ Alpha Wave Generator อันนี้ทำให้ Pal อารมณ์ดีขึ้นหรือว่าทำงานได้ดีขึ้น เป็นของ buff ฐานมีกระเป๋าใหม่กระเป๋าที่ทำให้ Inventory ใหญ่ขึ้นมี Pickaxe ใหม่ Pickaxe ระดับ Pal ขุดดีมากตีไม่กี่ทีแร่ก็แตกละมีปลูกต้นไม้ skill ทำเงิน ในโซนเวล50แล้วเนาะเนี่ยก็จะมีเหมืองที่ทำให้ไม่ต้องออกไปขุดแร่มียันควอตเลยนะ แล้วก็จะเป็นบอลใหม่ แล้วสำหรับ Update ครั้งนี้ของ Feybreak เนี่ยมันมีแร่ใหม่ครับนี่ Hexolite ต้องไปหา chromite มา chromite เนี่ยต้องใช้เครื่องสแกน Metal detector เพื่อไปหา แล้วทำใน Gigantic Furnace ที่ใช้ plasteel โคตรเยอะ ถามว่า plasteel ทำยังไง plasteel ทำ โดยการใช้น้ำมัน ซึ่งน้ำมันเนี่ยมี Update มาตั้งแต่ตอนซากุระละ ก็ต้องไปขุดน้ำมัน ซึ่งใช้ไฟเยอะมาก ผมรู้สึกว่า End Game Content ของ Palworld เนี่ยเขาทำให้มัน hardcore ขึ้นมากเลยเว้ย อันนี้จะเป็นเกาะใหม่เนาะ นี่ สำหรับการขุดน้ำมันเราก็ต้องเอาตัว มาปั่นไฟ ปั่นไฟเสร็จปุ๊บ มันก็จะค่อยๆขุดนี่ผมใช้ ore zerg 4ตัว 2 เสากับที่ขุด 2 อัน เราก็จะได้น้ำมันมาแล้วเราก็เอาน้ำมันไปเผา เอ้ยเอาน้ำมันไปทำ plasteel อีกทีหนึ่ง ซึ่งในตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำเลยครับ เจ้าตัว item ใหม่เพราะว่ามันฟาร์มเยอะมากครับ เพราะงั้นถ้าคุณกลับมาเล่นคุณเตรียมใจไว้เลย มันต้องฟาร์มเยอะครับ จะปรับ drop rate หรือว่าคูณ rate ก็ได้แบบหาแร่ง่ายขึ้นหรืออะไรยังไง ถ้าใครแบบไม่ค่อยมีเวลาเล่น มีกล่องใหม่ มีที่ craft บอลใหม่แบบยาวๆ อ๋อ ผมลืมไฮไลท์เจ้าตัวนี้ไปเลย เดี๋ยวผมพาไป สำหรับพวก structure เนาะ อันนี้เป็น บ้านซากุระในเกาะซากุระสำหรับเกาะใหม่มันจะอยู่ซ้ายล่างนะของ map นี่ อันนี้คือสิ่งก่อสร้างของฐานนะ มันคือ expedition ครับนี่ เราสามารถเลือกไป เลือกส่งสำรวจ เขาเรียกว่าส่งสำรวจอะไรแบบนี้ ส่งสำรวจแล้วเราจะได้ของตามด้านขวานี้มาเลย ก็คือ เราส่งสำรวจไปโซนนี้ได้บอล ต้องใช้พลังเท่านี้เท่านี้ เนี่ยสมมติผมอยากไป ผมไปได้แค่ volcano เนาะ ก็จะกด volcano ใช้140,000แล้วก็เลือกสิ auto assign ไปเลยนี่ มันก็จะเลือก Pal ที่พลัง พอสู้ได้ เอาไปสำรวจ อันนี้ได้รางวัล 89% ใช้เวลา 42 นาทีอะไรอย่างงี้ ก็กดส่งได้ ประมาณนั้น พอเสร็จปุ๊บมันก็จะได้ของ ก็เป็น content ใหม่ อ๋อใช่ มันมี item ใหม่เป็นคาตานะด้วยอาวุธใหม่ เท่มาก แต่ไม่ค่อยได้ใช้หรอกเน้นเท่อย่างเดียว อันนี้ แล้วก็มี Pal ใหม่ skill ใหม่เยอะแยะเลย ก็แล้ว skill ใหม่เนี่ย หลังๆอ่ะมันอลังการมาก ก็เดี๋ยวผมให้ดูน้องแมงมุมแล้วกัน เป็นตัวที่ผมชอบมากสำหรับแอปสำหรับ Update ครั้งนี้นี่ก็น้องแมงมุม skill ใหม่ก็หน้าตาประมาณนี้อลังการมาก หรือว่ามันมี skill ของอีกหลาย ๆ ตัวเลย เอาเป็นว่าผมไม่อยาก spoil โซนใหม่มาก แต่นี่อันนี้คือ mobility ของน้องอ้าวมันใช้ยากหน่อยแหละ คือถามว่ามันวิ่งไวไหมมันไม่ได้วิ่งไวขนาดนั้น แต่เราก็ hook เราก็กระโดดอีกทีนึง นี่ไปไกลมาก สำหรับน้องแมงมุม ก็ดี ผมชอบตัวนี้ถึงแม้ว่าตอนผมวิ่งไปวิ่งมาผมจะไม่ได้ใช้ก็เถอะ อันนี้ก็เป็นอีก content หนึ่งที่ Update มาใหม่ก็ไม่ใหม่มากหรอกแต่ว่านี่ครับคือก่อนหน้านี้เราไม่อยากให้มันทำงานอะไรเป็นพิเศษใช่ไหมอย่างเช่น All Circ เนี่ยมันขนของครับของได้ด้วยแต่เราอยากให้มันชาร์จไฟอย่างเดียวแล้วก็เอาออกได้ครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้ดีมากหรือว่าถ้าอยากให้มันทำงาน specific มากกว่านั้นก็นี่เลยครับเราสามารถกดให้มันทำงาน อันไหนที่เราต้องการได้เลย ไหนๆก็มาโซนใหม่ละเดี๋ยวผมสาธิตการใช้ Metal detector ให้อันนี้เป็นไอเทมสำหรับการหาแร่ใหม่ที่เป็นแร่เฉพาะที่ต้องใช้เครื่องมือหาเท่านั้นนี่เราก็จะต้องวิ่งหาอย่างนี้จนกว่ามันจะบีบจนกว่าเรดาร์มันจะถี่ขึ้นเรื่อยๆยิ่งถี่แสดงว่ายิ่งใกล้ นี่ พอเราวิ่งมาเฮ้ยตรงนี้แหละใกล้ละเห็นไหมจนเจอเนี่ยมันจะเป็นสีนี้แล้วก็ มันจะ ปิงถี่มาก แล้วก็ขุดครับ เนี่ยแมปมันสวยมากเลย โคตรอลัง แล้วก็มีไอเทมชิ้นนี้ครับเป็นไอเทม warp กับอันใหม่ที่เพิ่ง Update มาเมื่อตอน content ซากุระมั้งไม่แน่ใจ อันนี้ก็สะดวกสบายมากขึ้น ต่อไปอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะ ให้ดูก็ไอ้นี่แล้วกัน ไปดูดันใหม่กันดีกว่า อ๋อใช่ แล้วมันจะมี passive ใหม่ด้วยครับก็คือ passive ขั้น 4 อย่างเช่น Spatterina ตะกี้เราได้ Demon God มาใช่ไหมนี่เพิ่ม Attack 30 Attack อีก 15 ว้าว มี Infinite Stamina ด้วยนะ ตัวนี้ผมทำไว้เพราะว่ามันสามารถช่วยเรื่องแล่เนื้อได้ เวลาเราไปหาบอสแล้วเราอยากได้บลูพินทองเนี้ยก็ใช้ตัวตะกี้ล่อแล่เนื้อเอาไปดูถ้ำใหม่กันเลยดีกว่า ผมมองว่าถ้ำใหม่เนี่ย มันว้าวเว้ย เนี่ยคือแบบเข้ามาแล้วแบบหุยมันกว้างอ่ะมันดูอลังอ่ะมันไม่ใช่ทางเข้าแคบๆเหมือนถ้ำมันเก่าเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านี่วิ่งเข้ามา layout ก็จะประมาณนี้ นี่ นี่เป็นห้องขุดแร่นี่อลังการ ไหนๆก็เข้ามาละ ขอพาวเดียมซะหน่อย นี่คือ Pickaxe End Game ครับเนี่ยตีไม่กี่ทีเสร็จละ ไม่ต้องพกตัวขุดแร่ด้วยซ้ำ แต่ถ้าพกตัวขุดแร่มันก็จะเร็วกว่าแหละ ถ้าใครแบบไม่อยากฟาร์มเยอะก็ปรับตัวคูณเยอะๆก็ได้ ตัวคูณสำหรับ Palworld รอบนี้เดี๋ยวผมเอาให้ดูหลังจากจบคลิปนี้แล้วกัน ว่าปรับ ว่าแบบปรับยังไงดี หรือปรับประมาณไหน นั่นห้องสุดท้ายหรือเปล่าใช่นี่คือห้องสุดท้ายห้องลึกสุด ข้างในมี ซึ่งนี่มันมีปลาติด critical ด้วยนะ ถ้าเราปาใส่หัว เหมือนมันมีที่ผมต่อไป คนในเซิร์ฟเนี่ยเพื่อนที่อยู่กิลด์เดียวกันชวนผมพอดีเลย เรามาลอง summon บอสตัวใหม่ล่าสุดกันไหมก็มาชิมบอสตัวใหม่ล่าสุดกันแล้วกันว่าเป็นยังไงโหดไหมไปดูกันเลยพร้อมๆกับผมไปเลยเพราะผมก็ไม่เคย summon อันนี้เป็นครั้งแรก
ครับแล้วสแลบมันเป็นสีม่วงเลยอะ
โอ้ย <laughs> ได้เวลาบ้านระเบิด ผมพร้อมแล้วเอาเลย
กดเลยครับกดเลย
All structure in your base เอ้ยอุ้ยตัวใหญ่มาก
<laughs> อุ๊ยเท่อะ
มังกรกับมืด โอ้โห ก็ลดอยู่นะ อุ้ยโอ้โอ้
โอ้ย
ตายหมดแล้ว
มันช็อตหมดเลย
แล้วมันไม่นี้ด้วยไงมันไม่ตันแล้วเสียเลียด
เดี๋ยวผมเกิดไหม
ใช่ใช่เกิดไปเอ้ยผมก็ตายทันทีเลย อ้าว
อ่ะหายไปเลยเหรอ
ไม่มันแค่วางขึ้นฟ้าเปล่า
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ มันช็อตทุกตัวเลย <laughs>
10 นาทีนี้ ชี้โอ้โห
โอ้ย
เทเกิน คิดว่ามันเป็นไปได้ไหม
ไม่
ไม่ได้
<laughs> ไม่มีภาพเลยอะ
<laughs> จริง ว้าว ท่าอลังมากๆอุ้ยอะไรอ่ะชี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย สี่เส้น
จริง อะไรชาร์จอะไร โอ้โห เดี๋ยวเราค่อยฟาร์มโอ้
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวเราค่อยฟาร์มของมาสู้กับมันอีกทีนึงแล้วกันแต่มันแพ้น้ำแข็งเดี๋ยวต้องปั้นตัวน้ำแข็งโหดๆมาสู้กับมัน เชี่ยวิไอ้ท่าที่มันวาร์ปขึ้นฟ้ามันโคตรเท่เลย
อันนี้น่าเป็น content end game อะ <chuckles> อันนี้ผมว่าไม่ไหวแล้วอะ
ใช่อันนี้คือ content แบบ end game end game อะ โอ้
โอ้โอ้โอ้ โอ้ย
โห
โอ้ย อุ้ย ภาพโคตรเท่เลย
จริงท่าโคตรเท่เท่ทุกอันเลย โอ้
อุ้ยไม่เอออะ <laughs>
มันชอบวาร์ปขึ้นฟ้าตอนเราตายเนาะ
ว้าบ่อยด้วยอ่ะ โอ้ my god โอ้พระเจ้า
แต่ผมว่าตัวนี้ นัวกว่าเมลานัวอีก ผมไม่เหลืออะไรแล้ว
ผมก็แห้งแล้ว <laughs>
มันเหลือผมไก่ปู ไก่ปู
รีทรีตรีทรีตไม่ไหวครับไม่ไหว
<laughs> ปล่อยมันบูดไปอีก6 นาทีอ่ะโอ้โห
ครับก็นั่นแหละครับความโหดของมอน end game ต่อไปเราไปดู setting เลยดีกว่าแล้วมันปรับอะไรได้บ้าง
โอเค สำหรับการ setting ของ Palworld ในรอบนี้เนี่ยมัน setting ได้มากขึ้นเยอะเลยครับจากตอนแรกสุดเนี่ยเรามาดูเลยดีกว่าก็กลางวันกลางคืน auto save บ่อยขนาดไหนคูณ XP เท่าไหร่เราจะมากสุด 20 เลยนะจับ Pal ได้ง่ายขึ้นไหม อันนี้จะเป็น save single player เนาะอันนี้ Pal เกิดมากขึ้นเท่าไหร่ไอ้พวกเนี้ยจะเป็นอันที่มีอยู่แล้วแต่อันที่ผมมองว่ามันแจ๋วอะคือพวกนี้ครับคือมันเพิ่งอัพเข้ามาใหม่นั่นก็คือ Stamina ครับไหนเอ่ยนี่อัตราการลดของ Stamina ของ Player ซึ่งมันทำให้เราปีนเขาได้นานขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งก่อนหน้านี้ผมมองว่ามันแป๊บๆก็เหนื่อยแล้วอะลดอันเนี้ยเป็นสัก 0.5 ผมว่าเล่นเพลินมากแล้วมันมีของ Pal ไว้นะนี่ Pal Stamina Reduction Rate ก็คือถ้าคุณปรับเป็น 0.1 อ่ะคือมันบินได้นานมากอย่างเช่น Jet Dragon เนี้ยเป็นตัวที่ Stamina แบบลดไวมากเลยใช่ไหมถ้าเราไม่ซีเรียสก็ปรับให้มันบินนานๆก็ได้สัก 0.5 อะไรเงี้ยผมว่าเนี่ยชิลมากทำให้รู้สึกว่าเล่นเกมแล้วมันสนุกอะมี drop ของเอ้ยอะไรเอ้ยถ้าเราไม่อยากฟาร์มเยอะก็คูณตัว item multiplier เยอะๆ Gatherable จะเป็นพวกแบบขุดแร่อะไรอย่างงี้นะแบบเกิดบ่อยไหมของ drop คูณเท่าไหร่ drop item นี่จะเป็นพวกของที่ได้จาก Pal แล้วก็ปรับน้ำหนักได้แล้วนะตอนนี้ก็คือถ้าเราอยากแบกของเยอะๆก็นี่ครับ 0.1 หรือปิดน้ำหนักไปเลยก็ได้อันนี้แล้วแต่แล้วก็ปรับได้ว่า
ให้ AirDrop ตกบ่อยขนาดไหนก็แล้วแต่ อันนี้ก็ปรับชั่วโมงการฟักไข่ มี Raid Event มี Predator Pal อันนี้ก็เป็น content ใหม่ เป็น Pal ที่มีเหมือนออร่า มันจะเก่งกว่าตัวปกติ ปรับ Randomizer ได้ด้วยนะตอนนี้ แล้วก็เขา add โหมด Hardcore เข้ามาครับ นี่ก็คือตายก็คือแบบตัวละครหายไปเลย แล้วก็มี Pal ตายแล้วตายเลยก็มีสำหรับคนที่อยากเล่นสาย hardcore นะ ก็มีให้ปรับแล้ว ส่วนเซิร์ฟที่ผมเล่นอยู่ เดี๋ยวเอาตัวไฟล์เซิร์ฟเวอร์ให้ดูสำหรับตัวเซิร์ฟเวอร์นี่คือ setting ที่ผมใช้ครับ ก็คือปรับกลางคืนให้ไวขึ้น EXP คูณ 6 จับธรรมดา เกิดธรรมดา Pal ตีแรงขึ้น 1.75 เพราะเราเล่น hard mode เนาะ stamina ของคนลดช้าลง 0.5 item drop คูณ 4 อันนี้คือพวกแร่เนาะศัตรู drop ของคูณ 3 ของตกเป็น item Equipment ปิด Friendly Fire แต่ตอนนี้เหมือนมันมี bug อยู่มั้งคือ มันตีกันเองได้ผมไม่รู้ว่าแก้ยังไงเหมือนกัน game นี้มัน bug เยอะเนาะที่เหลือก็ตามนี้ครับ มีทำงานเร็วขึ้นคูณ 5 ฟักไข่ไวขึ้น น้ำหนักเท่าเดิม รวมๆแล้วผมว่า Update รอบนี้สนุกครับแบบเพลินๆเกาะใหม่ใหญ่มากบอกเลยว่าใหญ่มาก แต่สำหรับคลิปนี้ผมจะไม่ลงลึกมากเนาะเพราะว่าผมก็อยากให้ทุกคนแบบไปเล่นเอาเองอะ่ะจะได้แบบไปเจอเองจะได้ว้าวเอง skill ใหม่เป็นยังไงตัวใหม่เป็นยังไงเล่นเกมให้สนุกครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อน อย่าลืมนะครับ ถ้าใครอยากเล่นกับเพื่อนก็สามารถไปใช้บริการ Visper Host ได้นะครับ ขอบคุณ Visper Host อีกครั้งที่ sponsor คลิปนี้ครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย